มื้อนี้สิพามาต่อยอดมะละกอนะครับพี่น้องครับผม ต่อนี่คือเครื่องตัดหญ้าตัดนะครับพี่น้องนี่ครับผมนี่หายอดพันธุ์ดีมาครับผมตัดให้เสียงเด้อครับผมแล้วก็ตัดต่อเขานี่ครับผมนี่ครับผมเอามีดคมๆเด้อครับพี่น้องแล้วก็เสียบลงไปเลยครับผมนี่ให้แผลกับยอดพันธุ์ดีนี่เท่ากันนะครับพี่น้องเพราะว่าแผลเขาก็สิได้สนิทนะครับพี่น้อง ข้อสำคัญครับผม นี่ครับผมเทปนะครับพี่น้องพันให้แน่นๆนะครับพี่น้องยอดพันธุ์ดีกับไอ้ ต้นต่อเขาเขาครับครับผมพันให้แน่นๆเลยเด้อครับพี่น้องนี่ครับผมจะสิได้ประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็สิหาพลาสติกถุงพลาสติกนะครับผม มาครอบไว้นะครับพี่น้องแล้วก็สิ เอาเทปใสหรือหนังยางยังก็ได้ครับผมรัดให้แน่นๆคือเก่าล่ะครับผมเพื่อกันป้องกันการคายน้ำนะครับพี่น้องครับผมถ้าแผลเข้าสนิท เรียบร้อยแล้วก็ติดนะครับพี่น้องครับผมเป็นยอดพันธุ์ดีนะครับพี่น้องก็อย่าลืมไปเฮ็ด